ช่องละครทองขอสวัสดีว่าที่พี่มหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะคลิปนี้มีแนวทางเลาพัฒนาของเจนุกบารมีมหาเฮงงวดประจำวันที่31ตุลาคม2565ามาฝากค่ะ<ม>แนวทางตำรางวดนี้เจนุกให้ฟันที่9ค่ะ9 1 9 2 8 3 9 4 9 5 98แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามแต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระคังทองเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ